อ่าสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะฮะ นี่เรามาดูห้องซ้อม นะครับห้องซ้อมรำเรื่อง ของเรานะครับตอนนี้ก็ จะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็เสร็จก็เหลือติด ติดอะไรติดแอร์ติด ไฟทำไฟ นะครับแล้วก็ เก็บรายละเอียดต่างๆนี่กระจก มีกระจกเอาไว้สลับให้ดูด้วยนะเวลาซ้อมซ้อมรำซ้อมเต้น นะครับแต่เอาไว้ด้านหลังก็คือเอาไว้ซ้อมรำซ้อมรำเรื่องนะครับคือห้องตรงนี้กว้างขวางมากเลยนะครับนี่ ข้างบนก็สวยเนาะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันหน่อย นะครับโปร่งโล่งเลยนะฮะ ไม่ติดแอร์ก็เย็นนะอากาศเย็นนะข้างนอกก็ถือว่าอากาศร้อนละ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ปั๊บปั๊บ ไปดูข้างบนกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง อืม นี่ว้าวข้างบนก็บรรยากาศดีเหมือนเดิม ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ถ้ามีโต๊ะมาวางนี่ก็นั่งชิลได้เลย เอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับเวลาหมอลำว่างน้องๆแดนเซอร์ว่างก็ มานั่งพักผ่อนชมวิวชมไม้กันได้นะฮะ เราก็จะได้เห็นมุมสูงของ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่นะครับ มุมด้านบน เห็นห้องพักห้องซ้อมนะครับโดม เนาะเวลาน้องๆซ้อมกันเนาะตรงโดมนี่เนาะ เราก็จะเห็นภาพมุมสูงภาพมุมกว้างเนาะว่ามันจะสวยงามแค่ไหนเวลาซ้อมเนาะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะของยูทูบเบอร์ นะครับทุกคน นี่เวลาหน้าหน้าทำนาเนาะบรรยากาศมันก็จะแบบ สดชื่นเขียวชอุ่มเลยนะฮะนี่ สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูห้องซ้อมกันบ้างว่าตอนนี้ถึงไหนละ เมื่อตอนผมมาก็ยังไม่ได้ ติดกระจกติดอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูห้องซ้อมดนตรีกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอัปเดตถึงไหนแล้ว นี่ผ่านไม่ไปผ่านไม่กี่เดือนเองเนาะ งานก่อสร้างของเราแบบ เอ่ออัปเดตความสวยงามความรวดเร็วแบบกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ นี่ห้องซ้อมของเรา ซ้อมดนตรีนะครับ เก็บเสียงอย่างดีเลยนะห้องซ้อมดนตรีนะ อ่ามาดูข้างในข้างในอาจจะรกหน่อย เริ่มติดกระจกแล้วนะครับทำฝ้าทำไฟทำสายไฟหลายๆอย่างอันนี้คือ ห้องซ้อม เดี๋ยวก็จะมีการเก็บเสียงเนาะ ใช้แผ่นเก็บเสียงให้ เสียงไม่ออกไปข้างนอกรบกวนข้างนอก นี่ โอ้กว้างใหญ่อยู่นะฮะ กว้างใหญ่ สวยงามเลยเนาะไปดูห้องข้างหลังหน่อย ห้องข้างหลังเป็นยังไงบ้าง เย็นครับเข้ามาข้างในแล้วเย็น เดี๋ยวจะเป็นห้องครัวเนาะ ห้องครัวห้องน้ำ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ นี่จะเป็นห้องน้ำ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดต ความเคลื่อนไหวของห้องซ้อม นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องพักหอพักนะครับนี่ที่กำลังสร้างขึ้นใหม่ สองชั้นนะฮะนี่ นี่ฮะ ด้านหน้าสวยงามนะใครๆก็ถ้าใครเห็นแวบแรกก็คิดว่าเป็นคาเฟ่นะฮะ เป็นคาเฟ่ของสาวน้อยแต่ไม่ใช่เนาะเป็นห้องซ้อมดนตรีสองห้องนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลหน้าเราก็จะมีหมอรำน้องใหม่อย่างสาวน้อยรำเพลินโชว์นะครับเป็นวงใหม่ที่เราได้ ตั้งขึ้นมานะครับโดยการร่วมมือระหว่างบอสโจกับเฮียหน่อยนะฮะนี่พี่ๆทีม พี่ๆก็เอาเหล็กมาให้ละเอาเหล็กมาให้สำหรับทำเวทีนะฮะเดี๋ยวก็จะเห็นเวทีเป็นรูปเป็นร่างเร็วๆนี้แหละ นะครับก็ต้องติดตามชมกัน ว่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์จะออกมารูปแบบไหนนะฮะ
อันมูว่ายาก ผมไม่อยากจ้าเสียเรื่องงานผมเป็นงานนี้ไง อะไร ผมความเชี่ยวชาญ อาจารย์ ผมกบ
พี่เล็กได้กาแฟยัง อืมกาแฟมาเสิร์ฟถึงที่
หนึ่ง สองสามสี่
อ่ะวันนี้ผมก็พาทุกคน เนาะได้ดูสำรวจบ้านพัก เช็คความเคลื่อนไหวต่างๆได้ชมกันแล้วนะครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แสดงที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านฝางนะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจ กับทีมงานของเราได้นะครับ แล้วก็ on tour กทมนะฮะ รอบนี้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ อ่าลองอ่าทุกคนนะครับมาให้กำลังใจสาวน้อยเลยว่าจะซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ ก็ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับว่า มีบัตรกลุ่มปิดราคาอะไรบ้างนะครับทั้งเก้าวันนะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปลุยงานแล้วนะครับไปลุยงานวันเมื่อวานนี้พักวันหนึ่งนะครับพักวันหนึ่ง ไม่ได้ไปศรีสะเกษนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ อ่ะชมมุมสวยๆอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ห้องพักนะครับ ไม่ใช่ห้องพักอันนี้ห้องซ้อม นะครับแล้วก็ห้อง ซ้อมดนตรีนะครับพระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับสวัสดีครับ